นี่คือดอกเห็ดระโงกที่จะมาทำเชื้อมาขยายเชื้อเด้อพี่น้องบ่าวข้าวปุ้นจะใส่อัตราส่วนคร่าวๆนะครับผมสมมุติว่าอาจจะบ่ได้สั่งแบบเป๊ะๆนะครับผมหนึ่งกิโลเห็ดหนึ่งกิโลครับแล้วก็ เจ้าปวกนะครับผม นี่ครับผมข้าวสุกนะครับผมกากน้ำตาลนะครับ ตั้งไว้ในที่ร่ม สามมือพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมพบพ้อกับบ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมนะครับผม สำหรับ มื้อนี้นะครับผมจะเป็นการเปิดสูตรเชื้อเห็ดนะครับผมระโงกของบ้านไร่สวนธรรมเป็นช่องแรกก็คือช่องบ่าวพงเพื่อนเกษตรพี่น้องมาติดตามขั้นตอนนะครับผมติดตามรับชมขั้นตอนนะครับผมในการเพาะเชื้อเห็ดกับบ่าวข้าวปุ้นได้เลยครับพี่น้องอ่ะ ครับ สำหรับดอกเห็ดนะครับผมบ่าวข้าวปุ้นจะเลือกใส่ดอกเห็ดที่แก่ อ่าสมควรพอดีนะครับผมประมาณนี้เลยครับพี่น้องอ่า นี่คือดอกเห็ดระโงกที่จะมาทำเชื้อมาขยายเชื้อเด้อพี่น้องบ่าวข้าวปุ้นจะใส่อัตราส่วนคร่าวๆนะครับผมสมมุติว่าอาจจะบ่ได้สั่งแบบเป๊ะๆนะครับผมหนึ่งกิโลเห็ดหนึ่งกิโลครับ อ่า อ่านี่เห็ดหนึ่งกิโล ประมาณสี่ห้าดอกนะครับ ต่อหนึ่งกิโลอาจจะมีเศษฟางแหน่บ่เป็นหยังนะครับผม มานะครับผมแล้วก็ เจ้าปวกนะครับผม เจ้าปวกนะครับผมมาทำความเข้าใจกับเจ้าปวกก่อนนะครับผมเจ้าปวกนี่เฮาไปขุดเอาในหัวไฮปลายหน้าพี่น้อง ไปขุดเอาในหัวไฮปลายหน้านะครับผมเป็นหยังต้องผสมเจ้าปวกนะครับผมเพราะว่าผมสังเกตดูแล้วว่าในพื้นที่นะครับผมที่เกิดเห็ดระโงกหรือว่าในป่านะครับผมที่สามารถเกิดเห็ดทุกพื้นที่ที่เห็ดเกิดจะมีปวกอยู่ในพื้นที่นั่นนะครับแล้วในตัวเจ้าปวกนะครับผมจะมีสารอ่าตัวหนึ่งหรือว่าเชื้อราตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไมคอไรซาคือเชื้อราที่ก่อให้เกิดเห็ดนะครับผมเป็นส่วนผสมนะครับผมอัตราการผสมนะครับผมผมใส่อยู่ที่ประมาณห้าขีด นะครับผมต่อเห็ดหนึ่งกิโลนะครับผมห้าขีดอ่าสมมุติคร่าวๆว่าห้าขีดนะครับพี่น้อง อ่า นี่คือเจ้าปวกนะครับผมนี่มีตัวปวกไตอยู่เลยครับ อ่า ครับ อ่าพอได้ห้าขีดแล้วต่อเห็ดหนึ่งกิโลแล้วเราก็มาขยำเลยพี่น้องคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับผม ขยำให้ดอกเห็ดมันแตกนะครับ บ่ต้องปั้นก็ได้เด้อพี่น้อง อ่าเอาง่ายๆเลยแล้วได้ผลแน่นอนนะครับโอ้ยเบาพุ่งมากได้ฝนตกพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> นะครับผมเบาพุ่งมาฝนตกเด้อพี่น้อง อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม อ่านะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันเมื่อได้ที่แล้วนะครับผมเฮาสิเติมอาหารนะครับผมให้กับการเลี้ยงเชื้อให้เชื้อเขาขยายตัวได้หลายอาหารที่บ่าวข้าวปุ้นใส่ก็คือนี่ครับผมข้าวสุกนะครับผมอัตราส่วนของข้าวสุกก็คือครึ่งกิโลเหมือนกันห้าขีดพี่น้องอ่าสมมุติว่าคร่าวๆว่าห้าขีดเนาะอ่าห้าขีดครับผมมาคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับผมอ่าพอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับผมส่วนผสมอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับผมกากน้ำตาลนะครับผมกากน้ำตาลนะครับใส่อยู่ที่ประมาณอ่าห้าสิบซีซีนะครับผมหรือว่าอ่าครึ่งครึ่งครึ่งกระป๋องปลากระป๋องก็ได้ใส่กระป๋องปลากระป๋องตวงครับผมห้าสิบซีซีนั่นเองนะครับผมคลุกเข้าให้เข้ากันเข้าไปนะครับผมแต่มื้อนี้บ่าวข้าวปุ้นขาดอยู่อย่างหนึ่งน้ำตาลทรายแดงแต่ว่าจะจะบอกในส่วนผสมนี่เนาะน้ำตาลทรายแดงประมาณสองขีดเด้อพี่น้องอ่าประมาณสองขีดนะครับคลุกเข้าให้เข้ากันเลยเนี่ยครับผมแค่นี้ก็ได้เป็นส่วนผสมของอ่าการเพาะเชื้อเห็ดนะครับผมอยู่ในนี้ประกอบด้วยดอกเห็ดนะครับผมโดยที่เขาจะมีสปอร์เห็ดนะครับผมแล้วมาถูกอ่าเจ้าปวกนะครับผมเชื้อราไมคอไรซานั่นเองนะครับผมเป็นตัวกระตุ้นสปอร์เห็ดนะครับผมให้เกิดการแตกตัวหรือว่าแข็งแรงขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัวหรือสองเท่าตัวนะครับผมในส่วนผสมนี่ก็จะมีข้าวสุกนะครับผมเป็นอาหารของเชื้อรานะครับผมแล้วก็จะมีกากน้ำตาลอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นอาหารของเชื้อราและก็น้ำตาลทรายแดงสองขีดนะครับผมในอัตราส่วนนะครับพี่น้องจากนั้นเราจะเฮ็ดจังไดนะครับผมอ่ามาเบิ่งนะครับผมเอาแบบละเอียดยิบเลยมานี่ <coughs> ขออนุญาตเทเห็ดออกก่อนครับ <coughs> เราหาถังนะครับผมหรือภาชนะที่มีฝาสามารถปิดฝาได้พี่น้องเราจะเอาส่วนผสมนี่เข้าไปควบแน่นในถังเด้อพี่น้องเราจะเอาไว้จังซี่ นะครับ เราจะเอาไว้จังซี่นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับผม ตั้งไว้ในที่ร่ม สามมื้อพี่น้อง มาเปิดเบิงมันจะขึ้นเชื้อราหรือว่าใยเห็ดเป็นสีขาวเลยครับ หลังจากสามมื้อแล้ว เราจะเติมน้ำนะครับผม ในอัตราส่วน สิบลิตร ครับสิบลิตร อ่าสิบลิตร แล้วหลังจากนั้นนะครับผม ตอนขณะที่เราเติมน้ำสิบลิตรเราจะใส่ตัวนี้พี่น้อง อ่า เราจะใช้หัวเชื้อจาวปลวกนะครับผมหาซื้อในอ่าร้านที่เขาขายอ่าพวกอ่าถุงหรือว่าอ่าเมล็ดพันธุ์การเกษตรนั่นแหละเมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์พืชใส่อยู่ที่ประมาณร้อยซีซีครับ ในขณะที่เราเติมน้ำสิบลิตรนั่น หลังจากนั้นก็ปิดฝาตั้งไว้ในที่ร่มครับเจ็ดถึงสิบวันสามารถเอาไปใช้งานได้เลย พี่น้อง อ่า ตัวนี้เป็นการเปิดสูตรเทื่อแรกของบ้านไร่สวนธรรมพี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่สามารถหาดอกเห็ดแก่ได้ก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เพื่อลดต้นทุนของเจ้าของนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับผมที่บ่าวข้าวปุ้นแบ่งปันพี่น้อง จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องให้พี่น้องไปซอยกันปลูกป่าสร้างป่านะครับ พี่น้องสวัสดีครับ สูตรเชื้อนี่จากบ้านไร่สวนธรรมแล้วนะครับผมกรุณาส่งต่อให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำด้วยการกดแชร์ออกไปหลายๆเด้อพี่น้องให้พี่น้องเฮาได้เป็นจุดที่พี่น้องจะสนใจในการปลูกป่าในการสร้างธรรมชาติสร้างความสมดุลนะครับผมจุดเป้าหมายของบ่าวข้าวปุ้นจริง ๆ ก็คืออยากให้พี่น้องซอยกันปลูกป่าสร้างพื้นที่สีเขียวพี่น้องนะครับฝากพี่น้องไว้นำแน่ครับ